การออกมาต่อต้านของชาวพุทธต่อการอภิปรายในสภาของสสพรรคประชาชนสองคน แม่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาครับ หนักหน่อยก็เรื่องสังเวชนียสถาน สสนนทบุรีจนวิ่งโร่ออกมาขอโทษ ความไม่รู้มิจฉาทิฏฐิ ก่อให้เกิดการเข้าใจที่ไม่ถูกต้องต่อพระพุทธศาสนา เรื่องนิตยภัตรหรือเรื่องการศึกษาพระปริยัติธรรม มากมายเหลือเกินครับที่สังคมกำลังจ้องเล่นงานเอาคืนสสพรรคประชาชน จนคุณเจี๊ยบทนไม่ไหว คุณเจี๊ยบนครปฐมก็ทนไม่ไหวก็ออกมาผรุสวาทอย่างหนัก ครับอย่ามายุ่งเลยครับ ถ้าไม่รู้เรื่องศาสนาไม่เข้าใจ ไม่ศึกษาใฝ่ธรรม ก็จะมีอวิชชาครอบงำครับ กฎแห่งกรรมทำงานนะครับ กรรมทำงานทันตา อวิชชาเข้าครอบงำ สิ่งใดควรมิควรทำ เป็นตามกรรมที่ทำไป กรรมทำงานทันตา อวิชชาเข้าครอบงำ สิ่งใดควรมิควรทำ เป็นตามกรรมที่ทำไป ที่หน้าที่หลังศึกษาอะไรดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าสังคมเขาจ้องตามการทำงานสสทุกท่านในสภา พูดอะไรไว้เขาตามทั้งนั้น ไม่ทราบว่าพรรคประชาชนโทษนะครับ หรือสสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ จะมีถนนซอกซอยใดให้ท่านเดินต่อไป ขอโทษนะครับ ตรงไปตรงมา ผมเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่ง ก็เป็นห่วงท่านครับ กลับเนื้อกลับตัวขอโทษ มาศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งได้นะครับ พุทธศาสนาให้โอกาสกับทุกคนในการศึกษาเล่าเรียนต่อไปครับ ขอให้กำลังใจนะครับ